สวัสดีครับดูท้องดอกชอพูมา วันนี้ก็มาสวนข้าวโพดนะครับ นี้ปลูกไปได้ เก้าสิบ วันแล้วครับ ประมาณ สาม เดือนนะครับ ดู ก็ข้าวโพดก็เริ่มโตแล้วนะครับ ดูด้านหลัง อย่างที่เห็นฝักก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ดูครับ ปีนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ ดู ดูครับ อันนี้เป็นสวนข้าวโพดครับ อันนี้ปลูกไว้ประมาณ แปดถึงเก้า กิโลนะครับ ดูครับ ฝักก็เล็กๆนิดเดียวนะครับ ดู เยนี่นะนะดูยะเอือเกยนี่อยู่ยังไงเลยหัวเหลียวยะหมอมือแดยะหมอมือนอตะลวเฮ้ยเมียเล่หนูเนี่ยเอือเกยนี่ เจมามืออะเจ อะดูยะฮีแต่เว้ยเยโลชิโลเยโลบุดาคาถาเกยนี่นะเนาะ มามือมามือแล้ว อะโบยะโมคังหามีเนมสิ วันนี้ก็ไปสวนข้าวโพดนะครับ ดูบรรยากาศในการเข้าสวนข้าวโพดวันนี้ครับ ถนนที่นี่ก็ลื่นนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องติดโซ่นะครับ เมื่อวานฝนตกนะครับ แต่วันนี้ก็แดดออกนะครับ ถึงแม้จะแดดออกก็เหอะนะครับ ถนนมันลื่นนะครับ ก็เลยต้องติดโซ่ลงมานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสวนแล้วนะครับ อีกสักประมาณ สองร้อย เมตรก็จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะตากหญ้ารอบๆสวนข้าวโพดแล้วนะครับ เพื่อที่ การหนูจะมากัดกินนะครับ ถ้าเกิดว่า ตากหญ้ารอบๆแล้วหนูจะไม่ค่อยจะมากินนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมาตากหญ้ารอบสวนข้าวโพดดูครับ ดู นี่ยังไม่ทันได้แก่เลยนะครับ หนูก็เริ่มมา มากินแล้วนะครับ ดูครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเนื้อนิดนึงแล้วนะครับ ดู ไอ้น้องหน้าแห่ ก็เฮยาเจจอจอยเมียจอเล่อือก็อย่างนี้ที่กำเกมนะหัวใจเนี่ยจะเจอยังไงอย่างนี้ ยงอะไรเขาก็เมียจอเล่จอก็เฮยาหมอมือเดตลอดจีเมียเล่อือก็มาอย่างนี้ บ้ามันใหญ่ ดูครับข้าวโพดปีนี้ไม่สวยเลยนะครับ นี่ปลูกไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปดกิโลนะครับ ดูครับ ไม่สวยครับไม่สวย หญ้าก็รกนิดนึงนะครับ เอ้โหน่าดูคาจีที่ปอมึงอะไรอย่างนี้ อะดูยาฮีแต่เลยที่กำเคยนะ อะดูดูมีมีมอรดูงานก็เดี๋ยวนะ มามึงอะมามึงอะ ชิ อะดู จะอยู่ยังอะดูเลย ดูครับข้าวโพดปีนี้ ไม่ค่อยสวยนะไม่ค่อยสวย ตอนนี้ผมก็เริ่มเพี้ยวหญ้าแล้วนะครับ ก็ต้องรีบครับ อีกไม่นานก็จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วตากหญ้าไปรอบๆได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับ ปีนี้เกษตรกรแต่ละรายก็ขาดทุนย่อยยับนะครับ ราคาไม่ดีไม่พอนะครับ หนูระบาดหนักเลยนะครับ พอเราปลูกเสร็จปุ๊บมันจะกินหมดเลยนะครับ ปีนี้หนูจะกินอยู่ประมาณสองรอบนะครับ พอขุดหลุมแล้วลงหลุมเสร็จแล้วก็จะกินหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มโตแล้วก็พอมีฝักก็จะมากินอีกหนึ่งรอบนะครับ มากินอยู่ประมาณสองรอบด้วยกันนะครับ แต่ปีที่ผ่านๆมานี่คือไม่ได้ระบาดขนาดนี้นะครับ ปีนี้คือสุดๆแล้วนะครับ แหยปนะเมียเมียเมียตาเมียโจจีก็มาเยอะนี่เมียพัดจีเปียไหม
ดูครับดูดูหนู กินโอ้โหกินทั้งฝัดนะครับ ไม่เหลือนะครับดูครับโอ้โห หนูปีนี้โอ้โห ระบาดหนักมากเลยนะครับ ดูครับไม่เหลือครับไม่เหลือ เอ้ยดูเช่อย่างนี้ จะจีอ่ะอย่างนี้จะจีอ่ะดูลิขังว่ามันเจ๊งอ่ะดูลิขังชี เอ้ไม่น่าอย่างไรมามือก็มาเมื่อพัดจะจีทางสิ
ดูข้าวโพดปีนี้ครับ โอ้โห ดูบรรยากาศรอบๆสวน ข้าวโพดครับ ดูครับ ไม่ค่อยสวยครับ ไม่ค่อยสวย ดูครับ ต้นเตี้ยครับ ปลูกไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลใส่ปุ๋ยไปประมาณ สามกระสอบครึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้จะทำรอบๆเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกนิดนึงครับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นฝั่งนู้น มันจะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ที่ทำมารอบๆก็จะหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้หมดแล้วเหลือเฉพาะฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายมือครับ มันจะเหลืออยู่นิดนึงครับ อีกไม่นานก็จะเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จอันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ข้าวโพดปีนี้ครับไม่สวยครับไม่สวยขนาดฝากก็ยังไม่อยากจะออกเลยนะครับ ดูครับอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่นิดเดียวครับนิดเดียว ดูครับ อันนี้ปนาเมีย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 จจีกังอย่างเงี้ยจีจีวังพัดเจียงอ่ะเด้ ก็บ่เจเดเมียน่าเจียกงะเฮยว่าน่าฮจีในละกลังคือมา ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ